ด่านเดิม ประมาณนี้
Headshot.
เนี่ยก็เฉยๆนะ
Triple kill.
ทำไม ไม่เข้าใจมันร้องอะไรกัน มาอย่างเป็นมิตร เฮ้ยเป็นไรวะ อยากเล่นมากจังเลยนะเนี่ย
Headshot. Chain headshot. Double kill. Triple kill.
เอาไปกิน
Protection.
เหมือนจะเข้ามาช้าไปนะ ถามจริงผมโตมากเลยนะ
Double kill.
คลิป2นะฮะ
Triple kill.
ถ้าไม่พอใจจะไปดูคลิปหนึ่งได้นะครับ คลิปหนึ่งก็มีให้นะครับคลิปหนึ่ง หนักกว่านี้อีก คลิป2ว่าเบาๆแล้วนะ
Headshot. Triple kill.
ขันไหมหนอ
Headshot.
สงสัยไอ้ แลนเดอร์อะไรเนี่ย ถามจริง ปืน เกือบ ปืนแรงขนาดยิงนัดเดียวตายเลย ว่า
Headshot. Chain headshot. Chain killer. Headshot. Chain headshot.
เมาส์รวนเมาส์รวน ดูซิศึกนี้ใครจะแพ้ใครจะชนะ มันช่างสูสีอะไรอย่างนี้ไม่สูสีแล้วสิ
Blue team win.
นั่นไงโป จบไปคลิปที่2นะครับ2คลิปคิดว่าน่าจะเชื่อกันแล้วนะ ตังหายไปไหน คลิปตะกี้มี 70,000 กว่าๆใช่ไหม ไปซื้ออันนี้มาครับ เดี๋ยวจะสงสัย นี่ ไปซื้อสเปซมา 70,000 นั่นแหละตามนั้น แต่สงสัยนะจบ บ๊ายบาย